สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพุธที่ ห้า กุมภาพันธ์ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ลงคลิปสายแน่เลย <laughs> ลงคลิปสายแน่เลย ตื่นสาย โอ้ยวันนี้ตื่นหกโมงกว่า เกือบเจ็ดโมงโหหลับแบบยาวเลยนะเมื่อคืนนี้ สี่ทุ่มก็นอนแล้วนะครับ แล้วก็เนื่องจากไม่มีบอลด้วย แล้วก็เหมือนก็ได้พักร่างหน่อย โอ้โห เพราะ <laughs> ร่างกายติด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 กันเลยนะ แล้วก็ได้พักครับ แต่ว่าพอพักเสร็จคืนนี้พี่น้องอีกแล้วครับท่านตีสาม นะตีสามครับ เราจะต้องอ่า ทำหน้าที่ของเราอีก หนึ่งนัดก่อนที่จะเบรกไปดูไบนะครับ Arsenal มีคิวที่จะต้องบุกเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับ สาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับในคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่สองครับ หลังจากที่เราแพ้มาในบ้านเราคาบ้าน สองประตูต่อศูนย์นะครับ วันนี้เรามีคิวที่จะต้องเอาคืนนะอ่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงความพร้อมพร้อมกับบทสัมภาษณ์ของพี่ต้าเมื่อคืนนี้นะมาเอามาให้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวนะขออนุญาตจิบน้ำอุ่นหน่อยระวังกันหน่อยนะครับ แม่งฝุ่น พี เอ็ม ปาเข้าไปเกือบสองร้อยต้องดูแลตัวเองกันดีๆแมสเมิร์ใส่เข้าไปเลย ฝากสปอนเซอร์ให้ให้ด้วยนะครับสำหรับพี่วีระอมูเลตสิบสี่นะร้านที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องTeeHuayนะครับในแอปสีม่วง ตัว L นะให้เช่าจำหน่ายวัตถุมงคลนะครับตามความเชื่อตามความศรัทธาของท่านเลยไม่ว่าจะเป็นพระนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือตะกรุดรวมถึงผ้ายัน เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังครับ ไปเลือกหาชมกันเยอะมากๆ <laughs> หลายสำนักหลายเกจินะรวบรวมกันอยู่ที่นี่เลยนะครับอยากได้ของแท้แค่คลิกนะครับสำหรับวีระอมูเลตสิบสี่นะครับมาได้รับคะแนนจากแอปเยอะมากแล้วก็ได้รับคะแนนรีวิวค่อนข้างสูงเลยนะไปเลือกชมเลือกหา ไปสอบถามครับไปช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับทางร้านด้วยนี่แหละเอาตรงๆนะพี่เขาบอกเป็นสปอนเซอร์เราเราก็ สนับสนุนเชียร์เชียร์ <laughs> ทำหน้าที่ก็เชียร์ให้พี่น้องได้เข้าไปนะลองเข้าไป พูดคุยค้นหากันดูครับสำหรับวีระอมูเลตสิบสี่รวมถึงไลน์มานะครับ T O N T C R I B ต้นครับนะครับเป็นตัวเล็กล้วนๆเลยนะสำหรับมือแก้วปาเต้ไม่ใช่มือแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะครับนี่แน่นๆอย่างนี้เลยแพ็กเกจเป็นแบบนี้เลยครับพี่หมอพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับหนึ่งร้อยกรัมสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยหรือถ้าสั่งเป็นแพ็กเกจสามกล่องขึ้นไปนะครับกล่องละสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะก็พี่น้องส่วนใหญ่จะสั่งเป็นแพ็กเกจสามกล่องสามกล่องประมาณนี้ครับเอาที่สบายใจนะรับรองว่าอร่อยติดลิ้นจริงๆสำหรับมือแก้วคลาสสิกของTeeHuayรวมถึงทีมงานคุณภาพประกันชีวิตและประกันภัยครับ เอ ไอ เอ Unity สองหนึ่ง ครับทีมงานที่มีประสบการณ์ในธุรกิจประกันชีวิตและประกันภัยกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับพร้อมให้คำปรึกษาพร้อมให้การดูแลให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ของTeeHuayทุกท่านเลยมีปัญหาเรื่องของอยากมีค่ารักษาพยาบาลเพิ่มโรคร้ายแรงเป็นยังไงประกันออมทรัพย์ให้บุตรหลานของท่านเป็นยังไงประกัน retirement เกษียณอายุเป็นยังไงนะครับรวมถึงประกันอัคคีภัยประกันรถประกันบ้านมีครบถ้วนแบบครบวงจรทีเดียวครับทีมงาน เอ ไอ เอ Unity สองหนึ่ง นะครับก็ทักไลน์กันมาได้เช่นเดียวกันนะขอบคุณด้วยสำหรับ การให้การสนับสนุนTeeHuayมาตลอดนะครับอ้าวมาพูดถึง คืนนี้ตีสามนะครับหลังจากที่เราต่อยอดนะต้องใช้คำว่าต่อยอด ต่อยอดทั้งเรื่องจิตใจของพวกเราด้วยต่อยอดถึงความรู้สึก ของนักเตะของเราด้วยผมว่าตอนนี้เต็มเปี่ยม นะเต็มเปี่ยมพลังแล้วมันฟูนะครับใจฟูบรรยากาศมันโอ้โหมันตอนนี้มันดีมากๆอย่างที่บอกครับ เราจะจบหรือเสร็จสิ้น mission ในปีนี้ตรงไหน จบที่ตรงไหนจะยังไง ผมโอเค ผมโอเคนะและ บอกได้เลยครับว่ายังหวังอยู่ ไม่มีการยอมแพ้ครับโดยเฉพาะยิ่งเห็นนักเตะเล่นแบบมี passion เห็นนักเตะของเราลงไปสู้แบบแล้วสู้กับทีมอันดับหนึ่งอะนะสู้กับแชมป์เก่าได้แบบโอ้โหด้วยฟอร์มแบบที่เห็นนะครับ ไม่ยอมแพ้แน่นอนนะหลายคนอาจจะบอกยกแชมป์ให้ลิเวอร์พูลไปละมีแต้มตามหลังเยอะเดี๋ยวเจอกับเอเวอร์ตันก็คงจะเก็บอีกเก้าแต้มต่อให้แข่งเท่ากัน ต่อให้แข่งเท่ากันและเรามีแต้มตามหลังเก้าแต้มก็ไม่ยอมแพ้ครับอย่าสะดุดให้เห็นละกัน <laughs> ถ้าสะดุดเมื่อไหร่ มีปาดอ่านะขอเป็นผู้ตามแต่ว่ามันจะจบตรงไหน ก็ เชียร์กันต่อถูกไหมอ่านะครับอ่าคืนนี้หลังจากที่เมื่อสักหลายวิคก่อนนี้เราเตะรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับแล้วช่วงนั้นแบบฟอร์มเราระส่ำนะแล้วก็แพ้คาบ้านต่อนิวคาสเซิลไปสองประตูต่อศูนย์นิวคาสเซิลเขาจะได้สดกว่าเราหลังจากที่เขาเจอเราปุ๊บเนี่ยเขาแข่ง อีกห้าแมตช์ ฟังดีๆนะหลังจากที่แข่งกับเราเสร็จปุ๊บเขาแข่งอีกห้าแมตช์ในขณะที่ของเรา หลังจากจบนิวคาสเซิลแมตช์แรกเราเล่นต่ออีกเจ็ดแมตช์ อ่าเขาเล่นห้าแมตช์เราเล่นอีกเจ็ดแมตช์อีกเจ็ดแมตช์อีกสองแมตช์ที่เหลือก็คือในลายของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพราะนั้นถามว่าเราเหนื่อยกว่าแน่นอนครับแต่ เป็นเจ็ดแมตช์คุณภาพล้วนๆเลย เจ็ดแมตช์คุณภาพล้วนๆเลยของ Arsenal ครับอ้าวพูดถึงเจ้าบ้านก่อนละกันนะสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับหลังจากที่ บุกชนะเราในคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกสองประตูต่อศูนย์นะเขาเล่นต่อก็คือเล่นใน เอฟ เอ ครับครับเขาชนะ ตัวของบอลเล่นะบอลเล่ทีมจากนอกลีกไปสามประตูต่อหนึ่งกลับมาเล่นในบ้านในฟุตบอล พรีเมียร์ลีกครับชนะวูฟแฮมตันสามประตูต่อศูนย์ ที่เสียรังวัดและก็มีอาการให้เห็นคือการเล่นเล่นในบ้านต่อ ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับเจอบอลหมัดอัดคาบ้าน หนึ่งประตูต่อสี่ เราได้เห็นอะไรเดี๋ยวผมจะบอกนะครับหลังจากนั้นบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่ง สามประตูต่อหนึ่งบุกไปชนะที่เซนต์แมรี่เลยนะเซาท์แฮมป์ตันก็อย่างที่เห็นแหละพร้อมจะแพ้แต่วันก่อนดันทะลึ่งชนะอิปสวิชเฉยเลยและล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ฟูแล่ม หนึ่งประตูต่อสอง นิวคาสเซิลไม่แกร่งเหมือนเดิมนะครับบอกก่อน นิวคาสเซิลไม่แกร่งเหมือนเดิมเลยนะเขามาเจอเราวันนั้นในวันที่เราซวนเซนะครับในขณะที่ Arsenal นะมาดู Arsenal ของเราครับหลังจากที่เจอนิวคาสเซิล เราต้องเล่นอีกเจ็ดแมตช์นะพี่น้อง เล่นอีกเจ็ดแมตช์นะ เราเจอนิวคาสเซิลเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต่อด้วย เอฟ เอ ครับเราเสมอ เอฟ เอ ครับเสมออ่าแมนยูต่อก่อนที่จะแพ้จุดโทษนะหลังจากนั้นครับเราเปิดบ้านชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ สองหนึ่ง ในพรีเมียร์ลีกครับ เสมอแอสตันวิลล่าสองประตูต่อสองในพรีเมียร์ลีกครับเปิดบ้านชนะไดนาโมซาเกร็บใน ยู ซี แอล ชนะไปสามประตูต่อศูนย์บุกไปชนะวูฟแฮมตันถึงโมลินิวเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในพรีเมียร์ลีก บุกไปชนะชิโรนาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดสุดท้าย สองประตูต่อหนึ่งที่เราทำให้เราเข้ารอบสิบหกสุดสิบหกทีมสุดท้ายในฐานะ ทีมที่ดีที่สุดแปดทีมไม่ต้องไปเพย์ออฟสบายๆเลยพักสองแมตช์นะครับและล่าสุดโชว์ฟอร์มแบบ masterpiece <laughs> ระดับ masterpiece ครับถล่มเรือแจวไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับนี่คือผลงานเจ็ดนัดของเราไม่แพ้เลยนะก็มีแพ้แมนยูในจุดโทษนะอ่ะละกันอ่ะถือว่าแพ้ถือว่าแพ้นะแต่นอกนั้นเราโชว์ฟอร์มได้ดี ถ้าเปรียบเป็นกราฟตอนนี้เรากำลังพุ่งทะยานนะพุ่งขึ้นนะเป็นกราฟนะในขณะที่นิวคาสเซิลมีปัญหาเล่นในบ้านนะครับเพราะอะไรอย่างที่ผมบอก ตอนนี้ตัวของไฟเบียนแชร์กับแดนเบิร์นมีปัญหา มีปัญหาในการที่เขากำศึกมาหนักๆเหมือนกัน นะมีอาการลนมีอาการแบบตุปัดตุเป๋เหมือนกันเวลาโดนบอมซ้ายบอมขวาโดยเฉพาะแมตช์ล่าสุดที่เจอกับฟูแล่มโอ้โหฟูแล่มเจาะมันเลย <laughs> เจาะมันเลยแล้วความฟิตของฟาเบียนฟาเบียนแชร์กับแดนเบิร์นดูแล้วเหมือนกับอือหือแกว่งมีแกว่งนะครับ สภาพทีมตอนนี้เอาพูดตรงๆนะ เอาแบบไม่อวยนะผมว่าเราแม่งฟูมากกว่านะฟูมากกว่าเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงถึงสิบเอ็ดคนแรกที่น่าจะเป็นวันนี้นะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ของพี่ต้าก่อนเมื่อคืนนี้นะ ถามผมนะผมว่าแมตช์นี้เราเอา แบบนี้เราเอาแน่นอนครับเพราะอะไร ตอนนี้ไม่มีอะไรต้องห่วงในช่วงของ week สอง week ที่เหลือเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวพอจบแมตช์นี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจบแมตช์นี้เราจับเครื่องบินไปสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไปพักที่ดูไบทันที จะมีเวลาประมาณ เก้าถึงสิบ วันในการที่จะไปชุบชีวิต <laughs> ชุบชีวิต warm camp เขาใช้คำว่า warm camp in in อ่าดูไบนะครับเป็นการที่ยกทีม ทั้งหมดเลยไปพักผ่อน พี่น้องคนไหนทราบข่าวเราบอกหน่อยกันว่า พาภรรยาไปด้วยไหมพาครอบครัวไปด้วยไหมช่วยบอกผมหน่อยแล้วกัน แต่ในครั้งที่เรารู้สึกพาไปด้วยนะนะก็แบบไปถึงดูไบทีไปพักร้อนน่ะ ไม่ได้ไปพักร้อนไปหนีหนาวไปหาความอบอุ่นนะแต่ผมคิดว่าพี่ต้าน่าจะ จัดเต็มสำหรับคืนนี้อ่ะ มีการให้สัมภาษณ์นะครับพูดถึงนักข่าวนักข่าวก็ยิงนะเพราะว่าตลาดเพิ่งปิดไปนักข่าวถามเลยบอกว่าตกลงเนี่ย ไม่ได้ศูนย์หน้าไม่ได้ใครมาเลยเนี่ย คุณรู้สึกยังไงคุณใจเอายังไงเขาบอกว่า ความจริงเราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เป็นใจให้กับเรา นะครับอ่ะผมพูดถึงกรณีของโอลิวัตกินกันเล่าให้ฟังแบบตรงๆแล้วกัน ค่าตัวของโอลิวัตกินแอสตันวิลล่าต้องการสูงมากๆนะครับต้องการสูงมากๆเราเนี่ยพร้อมที่จะจ่ายให้กองหน้าวัยยี่สิบเก้าขวบด้วยราคาประมาณสี่สิบล้าน นะครับสี่สิบล้านแต่แอสตันวิลล่าต้องการหกสิบล้านมีการประเมินกันแล้วว่า วัยยี่สิบเก้ากับหกสิบล้าน ไม่สมเหตุสมผลนะครับจึงไม่เกิดดีลนี้ นะดูปัจจัยหลายรอบแล้วหลายอย่างแล้วดูไม่เกิดดูไม่เกิดดีลนี้ครับเขาบอกเลยบอกว่า ในกรณีที่ไม่ได้ศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างที่หลายๆคน คาดหวัง เขายังมองถึง มาร์ติเนลลี่เล่นได้นะครับอีธานเวเนลลี่เล่นได้ไล่ฮิมสเตอร์ลิงได้และทอสซาก็เล่นได้ในกรณีที่คลายฮาวเวตอาจจะต้องพัก อย่าลืมครับทั้ง สามสี่ คนนี้อยู่ในสนามพร้อมกันหมดเลยนะ อยู่ในสนามพร้อมกันหมดเลยนะทั้งอีธานเวเนลลี่ทอสซามาร์ตี้เนี่ยอยู่ในสนามพร้อมอยู่ในลงสนามหมดเลยเพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เขามองว่าพวกนี้แหละสามารถจะมาทดแทนกันได้ อันนี้เรามองในมุมของพี่ต้านะไม่ต้องไปดราม่าว่าโอ้มันจะต้องมีมันจะต้องมีณตอนนี้มันไม่มีณตอนนี้มันไม่มา <laughs> นะไม่มีและไม่มาเพราะฉะนั้นก็ต้องมองในสิ่งที่มีถูกเปล่า ไม่มีไม่มาก็ต้องมองที่มีอยู่ละทรัพยากรที่มีอยู่ใครที่จะเล่นตรงนี้ได้ อย่าลืมนะครับห้าประตูที่เราได้จากซิตี้มาจาก open play ล้วนๆและมาจากนักเตะไม่ซ้ำหน้าเลย คือเล่นได้ยิงได้ ไม่ต้องไปฝากความหวังที่ใครอ้าวไปจับใครฮาวเวิร์ดเหรออีธานหลุดเข้าไปยิง นะไปจับอ่าอีธานเหรอปาเตยิงได้ นึกออกป่ะอ๋อไปจับปาเตไปจับอ่าทั้งอ่ามาร์ตี้ มาตินเอเรนการ์ดก็หลุดเข้าไปยิงได้ เนี่ยครับคือสิ่งที่พี่ต้าเขามองมองในทรัพยากรที่มีอยู่ในเมื่อมันไม่ได้อะถูกไหมมันไม่ได้อะเขาบอกว่า เราต้องมีความยืดหยุ่นในแดนหน้านะครับผู้เล่นพร้อมจะเป็นตัวเลือกและผู้เล่นที่จะถูกเลือกคือผู้เล่นที่จะต้องฟิต อันนี้พูดถึงด้านหน้านะ เราต้องทำให้แน่ใจว่านักเตะของเราฟิตพอที่จะลงทำหน้าที่ในแดนหน้าได้นะครับทั้งเลโอนะทาซาสามารถเล่นตรงนั้นได้ลาฮิมเซอร์ลิงเคยเล่นแต่ตำแหน่งนะครับอีธานเวเนลี่ผมคิดว่าสามารถเล่นตำแหน่งตำแหน่งนั้นได้กาเบรียลมาเตด้วยด้วยนะครับในบางช่วงบางตอนเราต้องพยายามบางสิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือกูจะใช้ที่มีอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ ที่มีอยู่สามารถที่จะเล่นได้ทำหน้าที่ในตรงนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้น เขามองว่าไม่ได้เป็นปัญหาของเขาเลย ไม่ได้เป็นปัญหาของเขาเลยในการทำทีมนะอันนี้เราต้องแยกกันนะระหว่างแฟนบอลมองกับตัวของโค้ชที่มอง ว่าตกลงมันเป็นปัญหาไหม โอเคแหละ สโมสร พยายามที่อยากโอเคดึงมา อยากได้คนต้องดึงมาแต่ปัจจัยหลายอย่างมันไม่เอื้ออำนวย เราอยากได้แต่ เขาอยากมาเขาอยากขายหรือเปล่าอันนี้มันเป็นปัจจัยนะครับตบมือข้างเดียวมันไม่ดังมันต้องตบมือสองข้างถูกไหมเอามองแบบกลางๆไม่ต้องมาบอกที่หวยอวยอีกแล้วอันนี้มองแบบกลางมากเลยนะมองแบบมองแบบปัจจุบันมากเลยนะและที่สำคัญคือ มันไม่มีแล้วมันไม่มา <laughs> เราก็ต้องเอาที่มี ลงไปสู้ถูกป่ะแค่นั้นเองไม่ได้มามองย้อนหลังแล้วเดี๋ยวฤดูร้อนซัมเมอร์ปิดฤดูว่ากันเอาละตอนนั้นอะว่ากันเราจะต้องเสริมแหละว่าจะเอายังไงแล้วผมคิดว่าเราเสริมหนักด้วยนะเพราะว่าอย่างน้อยเรา save เงินไว้ตรงนี้แล้วอย่างนี้ครับพี่น้องในกรณีที่สมมุติเราเอาใครสักคนมาถ้าเผื่อในกรณีที่จะต้องแบกค่าค่าเหนื่อยแบบสูงๆนะตามผมไม่ทันนะ หมายถึงมาสมมุติลงทุนมาสมมุติสักคนหนึ่งอะสมมุติหกสิบล้านอย่างเงี้ย เราลงทุนมาสักคนละหกสิบล้านในช่วงหน้าหนาวเนี้ย ค่าเหนื่อยอีกเท่าไหร่ นึกเอานะนึกเอานะค่าเหนื่อยเท่าไหร่อ่าผมตีให้สมมติค่าเหนื่อยประมาณสักแสนห้าแสนหก แสนห้าแสนหก เราจะต้องแบกแล้วนะไหนจะแบกค่าตัวแล้วแบกค่าเหนื่อยแล้วนะ ในขณะที่ Arsenal ตอนนี้ต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้กับคาริเบนเจซุสอีกสองแสนห้า บวกบวกใช่ไหม ต้องจ่ายให้เจซุสตอนนี้สองแสนห้าและเป็นการจ่ายโดยที่ไม่ได้ใช้งานด้วย นึกตามนะ ยังไงก็ต้องจ่ายแน่นอนให้กับค่าเหนื่อยของคาเบรียลเชซุส week ละ สองแสนห้าหมื่น เพราะฉะนั้น <coughs> เขาก็มองแล้วล่ะว่า จะแบกค่าตัวไหมไหนจะต้องมาแบกค่าเหนื่อยอีกหนึ่งคน โอเค ถ้าเบื่อแบกแล้วแบกสองคนแล้วสองคนได้ใช้งานโอเค แต่มีอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้ใช้งานแล้วแน่นอน เพราะฉะนั้นผมว่าสโมสรก็มองถึงระยะยาวแหละครับนะก็คงจะพยายามเข้าใจนะเขาบอกเลยเราพยายามที่มองหาแล้วแต่มันไม่ได้ดั่งใจนะครับเรามีความตั้งใจชัดเจนมากๆครับแต่เราทำมันไม่สำเร็จนะเราผิดหวังแต่เราเองก็รู้ด้วยว่าการความต้องการที่จะนำผู้เล่นที่เหมาะสมเข้ามานั้นมันจะต้องมีเรื่องวินัยและเรื่องวินัยผมให้ความสำคัญ มากๆหลายคนบอกทำไมไม่เอาไม่ไปเอาแรชฟอร์ด <laughs> ดูเอาแล้วกันนะผมไม่ได้ไม่ได้ขิงนักเตะนะพี่ต้าพูดหลายเรื่องเลยนะครับ ผู้เล่นที่เหมาะสมเข้ามาหนึ่งยังต้องมีวินัยและผมให้ความสำคัญในเรื่องวินัยมากๆเลยทีเดียวนะเพราะนั้นพ่อก็ค่อนข้างชัดเจนนะพูดถึงเบนไวท์ครับเบนไวท์จะไปอยู่กับเราที่บรูไนด้วยนะจะเดินทางไปอยู่กับเราที่บรูไนด้วยทุกคนแหละครับได้ไปบรูไนหมดนะแล้วก็ เบนไวท์ใกล้แล้วใกล้เต็มทีแล้วเขาบอกว่าหลังบรูไนหลังจากกลับบรูไนเนี่ยเราอาจจะได้เห็นพี่เสือเบนไวท์ด้วยนะครับอ่านะก็ พยายามเข้าใจแล้วกันเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวพยายามเจาะเรื่องการที่ไม่ได้นักเตะพยายามเปิดแผลพยายามเปิดหาประเด็นให้ได้แต่พี่ต้าพูดเลยนะเราไม่สามารถทำมันได้ครับด้วยเหตุผลหลายอย่างเราจะต้องยอมรับมันก็แค่นี้ พี่ต้าพูด ก็ต้องยอมรับมันแล้วก็ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ก็แค่นี้เองนะเพราะนั้นก็ เขาเขาใช้คำว่าอะไรนะอ่าเขาใช้คำว่า reason and we have to accept แล้วก็ อ่า reason and we have to accept it ก็ต้องยอมรับมันไม่ได้ก็ that is ก็แค่นี้ that is แค่นี้ แค่นี้เองไม่มีอะไรไปมากกว่านี้นะครับก็คือใช้แม่งที่มีอยู่แหละนะครับอ่ะ เมื่อวานการซ้อมก่อนที่จะไปเซนต์เจมส์พาร์คนะครับเมื่อวานนี้สนามซ้อมโอ้โหคึก คึกมากทุกคนโอ้โหนะไม่รู้นะผมมีความรู้สึกว่าแมตช์นี้เราเอาเพราะว่ามันไม่มีอะไรพะวงนะเล่นเสร็จปุ๊บบินต่อ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไอ้สองประตูมันเป็นสองประตูที่ผมว่า ถ้าเราเล่นแบบในฟอร์มที่เรา เล่นเมื่อวันอาทิตย์ ได้สู้ได้ลุ้นน่ะ ไม่ได้มองถึง สองศูนย์ ด้วย นะได้สู้ได้ลุ้นแหละนะครับแต่ผมว่านิวคาสเซิลเขาก็ต้องการ ที่จะเข้าไปสู่เวมบลีย์เช่นเดียวกันครับเพราะว่าเขามีสกอร์อยู่ สองศูนย์ แล้วมีสกอร์อยู่สองลูกและมันเป็นโอกาสอันดีเหลือเกินใช่ไหมที่จะ สร้างเกียรติยศให้กับสโมสร เพราะว่ามันใกล้แล้วอ่ะการที่บุกไปชนะถึงไปชนะ Arsenal ถึงเอมิเรตสองประตูต่อศูนย์เนี่ยโอ้โหแล้วมันเป็นอะไรที่แบบเขาก็ต้องคาดหวังแน่นอนนะเขาต้องคาดหวังแน่นอนเล่นในบ้านขนาดเล่นนอกบ้านกูยังชนะมึงได้เดี๋ยวมาเล่นในบ้านเดี๋ยวจะทุบมึงต่อนะผมว่าเขาก็ต้องคิดแบบนี้นะครับเพราะนั้นนิวคาสเซิลวันนี้เขาก็ต้องจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนครับคาดการณ์นะครับมาตินดูบราฟกาน่าจะเป็นผู้รักษาประตูนะตัวของดิโนลิวาเดนโตครับไฟเบียนแชร์แดนเบิร์นรวมถึงตัวของลุยส์ฮอร์น่าจะเป็นสี่แผง back four ของเขาครับกองกลางทั้งบรูโน่กิมบาไลครับตัวซันโดโตนาลีโอ้โหโตนาลีถือว่าช่วงนี้ฟอร์มดีนะ แล้วก็ตัวของโจลิงตันน่าจะเป็นมิดฟิลด์สามคนของเขาหน้าสามคนของเขาครับแจ็คคอบเมอร์ฟี่นะครับแอนโทนีกอร์ดอนอันนี้เก่งนะแอนโทนีกอร์ดอนและหน้าเป้าอเล็กซานเดอร์อีซัก <laughs> อีซักอีซักไม่อีซักแต่สำเนียงต่ำไม่ได้ต้องอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับส่วนหน้าสวีเดนนะครับเพราะว่าตัวของเอ็ดดี้ฮาวจัดเต็มแน่นอนเพื่อที่จะ กลบเราเมื่อจะต้องเก็บเราอีกรอบหนึ่งนะครับในขณะที่ของเราผมมีความรู้สึกว่าวันนี้เราจะใช้ชุดเดิมที่แข่งกับแมนซิตี้นี่แหละ ไม่ต้องพะวงอะไร นะไม่ต้องพะวงอะไรนะครับอ่าหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยปล่อยๆมันเถอะเป็น สองศูนย์ แล้วไม่ต้องอะไรสำคัญหรอกพี่น้องครับการที่เราเข้าถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลซึ่งก็เป็นอีกเป็น trophy หลัก หนึ่งในสามในในประเทศ นะและการที่เรามาเข้าถึงรอบรองชนะเลิศแล้วและการที่เราเพิ่งถล่มซิตี้มา ผมว่านักเตะแม่งอยากเอาอยากสู้แหละ พิสูจน์ด้วยเพราะเสียหน้าไงถูกมายิงสองลูกอ่ะใช่ป่ะถูกมายิงสองลูกอ่ะก็เสียหน้าก็ต้องอย่างมีความแก้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าดาวิดระยะลงนะเนโต้คงไม่ได้ลงเพราะว่าเนโต้ติด cup tie นะครับนะดาวิดระยะลงแน่นอนครับยูเลนทิมเบอร์วิลเลียมซาลิบามากันเยสรวมถึงไมลูอิสเกลลี่ผมว่าเป็นสายแผง back four ตอนนี้ลงตัวที่สุดนะพี่เสือเป็นไว้กับคาราเฟอรี่มาเนี่ยต้องเหนื่อยนะครับในการที่จะมาแย่งตำแหน่งตรงนี้ถือว่าดีไหมโคตรดีอ่าดีแน่นอนเลยนะครับพี่เบิร์กโทมัสฟาเต้นะครับเราได้พักกี่วันวะเนี่ยอาทิตย์จันทร์อังคารพุธได้พักสามวัน เอ่อ เอาผมคิดอย่างนี้ก่อนละกันผมคิดว่าพี่ต้าส่งชุดใหญ่ลงก่อนถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความฟิตอะไรก็คงเป็นเรื่องของโค้ชและกันเป็นเรื่องของพี่ต้าที่เขาจะมองเห็นณวินาทีนั้นก่อนลงสนามละกันแต่ว่าในใจผมคิดว่าน่าจะใช้ใช้ชุดเดิมครับพี่หมึกโทมัสปาเตนะมาร์ตินเดนการ์ดรวมถึงพี่ข้าวเดกันไลส์ครับกาเบรียลมาเตลี่เลโดทอสตาและคลายอาแวตมาร์ตี้อาจจะได้พักเอาอีธานลงไปมาพี่อีธานสดอยู่นะครับไมล์ลูอิสเกลลี่อาจจะได้พักไหมเพื่อให้ริคาโดคาราฟิโอลี่ลงอยู่นะก็มันก็อยู่ประมาณนี้แหละที่จะต้องถ้าอาจจะมีการเปลี่ยนนะครับแต่รูปทรงตอนนี้น่าจะเป็นแบบนี้ก่อนการตามสองลูกไม่มีปัญหาไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับอยู่ที่ว่าวันนี้นิวคาสเซิลจะยังไงกับเราเราเองจะยังไงแต่ผมคิดว่าทั้งสองทีมเอาแน่ มันใกล้นะไงมันขาข้างหนึ่งมันจะเข้าไปใกล้เวมบลีย์แล้วเพราะนั้นอันนิวคาสเซิลเองนะครับ โอ้โหต้องบอลถ้วย เอาความสำเร็จของนิวคาสเซิลก่อนดีกว่ามันนานมากอ่ะมันนานนานนานจนนึกไม่ออกอ่ะในขณะที่ของเรา เอฟ เอ ครับเราก็ได้อยู่นะครับแต่บอลลีกครับเนี่ยครั้งล่าสุดที่เราได้มัน ถ้าจำไม่ผิดมันเก้าสี่หรือเปล่า เก้าสี่มั้ง อืมแปดหก แปดหกชนะลิเวอร์พูลนะครับหลังจากนั้นแม่งเราก็เข้าชิงก็แพ้ลูตันนะแล้วก็ชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ปีเก้าสี่ใช่หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะหนึ่งเก้าเก้าสี่ครับที่เราได้แชมป์ครั้งสุดท้ายตอนนั้นเราชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ปีนั้นเราได้ดับเบิลแชมป์บอลถ้วยเลยหลังจากนั้นเราเข้าชิงคาราบาวครับหรือลีกคัพเดินอีกอีกเนี่ยอีก สองสาม ครั้งมั้งแพ้เชลซีแพ้เบอร์มิงแฮม นะก็ทำให้แบบไม่ค่อยได้แชมป์ไปเข้าชิงเยอะอาร์เซนอลเราเข้าชิงเยอะแต่ว่าได้แชมป์น้อยสำหรับถ้วยใบนี้เพราะนั้นวันนี้ครับตีสามไม่รู้ว่ายังไงอ่ะใครอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วแต่ผมว่านักเตะเอาอ่ะเดี๋ยวรู้นะมาถึงขนาดนี้แล้วฟอร์มการหือเขิมนะเตะทิ้งทัวร์เลยทิ้งทัวร์เสร็จปุ๊บค่อยไปพักที่บรูไนค่อยว่ากันนะครับคืนนี้ก็ตีสามส่งกำลังใจไปที่เซนต์เจมส์ปาร์คอีกครั้งหนึ่งแล้วกันสำหรับพี่น้องเรานะก็คงจะ นอนก่อน นอนพักเอาแรงก่อนแล้วเดี๋ยวพอช่วงใกล้ๆก็ตื่นขึ้นมา ทำร่างกายให้สดชื่นนะครับหาอะไรอุ่นๆหาอะไรทานแล้วก็เปิดทีวีดูวันนี้ช่อง ช่องสามสิบสอง นะสามสิบสอง มีถ่ายทอดด้วยนะครับมีถ่ายทอดด้วยถ้าดูไม่ได้ก็ดูทาง อ่าอินเทอร์เน็ตดูทาง YouTube ก็ได้นะครับแล้วก็ในในช่องหลักเขาก็ถ่ายนะก็ถือว่าเป็นช่องสำคัญเลยและคืนวันพรุ่งนี้ตีสามอ่าลิเวอร์พูลก็จะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในคู่ที่สองนะครับก็เดี๋ยวมาตามลุ้นกันวันนี้เราจะพลิกกลับมาเข้าชิงไหมนะหรือว่าเราจะหยุดที่แค่นี้ก็เดี๋ยววันนี้ก็ดูแล้วกันว่าเราจะทำยังไงนะครับแต่เสร็จวันนี้เสร็จปุ๊บนักเตะบินไปดูไบอย่างแน่นอนได้พักแล้วนะครับก็ขอวันนี้เอาเต็มที่ก่อนเราก็เชียร์กันก่อนแล้วกันนะประมาณนี้แล้วกันน่าจะครบถ้วนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับฝากพี่วิระอมูเลตสิบสี่ด้วยนะครับร้านในแอปสีม่วงนะตัว L นะครับที่ จำหน่ายวัตถุมงคลครับเครื่องรางของขลังนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระจะเป็นพระแท้นะครับอยากได้พระแท้แค่คริสเป็นตะกรุดเป็นผ้ายันเหรียญที่เคารพบูชาไปเลือกหากันไปเลือกชมกันถ้าสนใจก็ ไปเช่ามา <laughs> ตามความเชื่อของท่านนะไปช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับ ทางร้านด้วยเพราะว่าพี่เขามีน้ำใจเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะก็พวกเราก็ต้องช่วยช่วยกันอย่างเงี้ยครับ รวมถึง ไลน์ ครับ T O N T C R A B นะครับต้นครับ ตัวภาษาอังกฤษตัวเล็กหมดเลยนะ T O N T C R A B นะครับสำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะหมึกแก้วปาเต้นะ หนึ่งร้อยกรัมสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยถ้าสั่งเป็นแพ็กเกจสามกล่องขึ้นไปคิดเป็นแค่กล่องละสามร้อยบาทรวมถึงทีมงานคุณภาพครับที่มีประสบการณ์ในธุรกิจประกันชีวิตและประกันภัยครับ เอ ไอ เอ ยู ที สองหนึ่ง ต้องเป็น เอ เอ ยู ที สองหนึ่ง นะแค่แต่เป็น A เฉยคนอื่นเราไม่รู้ แต่ถ้าเป็น เอ เอ ยู ที สองหนึ่ง อันนี้โดยตรงจากTeeHuayเลยเรามีทีมงานที่จะให้คำปรึกษาครับให้ข้อคิดให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องประกันชีวิตประกันภัยประกันวินาศภัยประกันคีแมนประกันโรคร้ายแรงค่ารักษาพยาบาลให้บุตรหลานหรือตัวท่านเองมีครบวงจรเลยที่เดียวไปดูแล้วกันประกันรถจะหมดหรือยังถ้าจะหมดแล้ว ติดต่อTeeHuayได้ทาง ที โอ เอ็น ที ซี อาร์ เอ บี ครับมีบริการแบบครบวงจรด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบเจ็ด ปีครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมบอลจบตีห้าไม่รู้จะมีต่อเวลาหรือยิงจุดโทษไหมจบแล้วปุ๊บลงคลิปคอยฟังกันด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ